เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ แปลงนี้วิวสวยครับอยู่บนเนินมองเห็นกว้างไกลนะครับ ติดถนนลาดยาง รูปสวยครับ รูปแปลงสวยงาม บรรยากาศดีด้วยนะครับ แปลงนี้อยู่ในแหล่งชุมชนใกล้แหล่งท่องเที่ยวครับ อยู่ปากทางเข้าทุ่งคอสมอสนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว อยู่บ้านบุฉนวนซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิครับ เหมาะทำรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศครับ เนื้อที่ สิบ ไร่ครับ หน้ากว้างสวยงามอยู่บนเนิน วิวภูเขาวิวก้อนเมฆสายหมอกครับ สวยๆฟินๆกันเลยนะครับ ไร่ละ สามแสน บาทเท่านั้นนะครับ เนื้อที่ สิบ ไร่ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เพียงมาชี้เป้าที่ดินทำเลดีๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ